โครงการส่งเสริมนิสัยรักการอ่าน โรงเรียนบ้านวังศรีสด การพัฒนาผู้เรียนให้มีทักษะด้านการอ่าน การเขียน จำเป็นจะต้องส่งเสริมให้ผู้เรียนมีนิสัยรักการอ่าน และเกิดการใฝ่รู้อย่างต่อเนื่อง จากการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนพบว่า นักเรียนจำเป็นต้องได้รับการฝึกทักษะหลาย ๆ ด้าน คือ การใฝ่รู้ ใฝ่เรียน รักการอ่าน แสวงหาความรู้ด้วยตนเอง การคิดวิเคราะห์และการทำงานเป็นทีม มีทักษะในการคิด สร้างปัญญา และทักษะในการดำรงชีวิตประจำวัน จึงได้จัดทำโครงการนี้ขึ้นมา เพื่อพัฒนาผู้เรียนให้เกิดทักษะการอ่าน การเขียน และการเรียนรู้ในกลุ่มสาระการเรียนรู้ทั้ง 8 กลุ่มสาระการเรียนรู้ต่อไป มีกิจกรรมดังนี้ กิจกรรมวางทุกงานอ่านทุกคน นักเรียนอ่านหนังสือและบันทึกการอ่าน เวลา 15:30 น.ถึง 15:45 น.กิจกรรมตะกร้าสัญจร รวบรวมหนังสือหลากหลายประเภทในตะกร้า และจะหมุนเวียนไปตามห้องเรียนและนอกห้องเรียน กิจกรรมต้นไม้พูดได้ แหล่งเรียนรู้ที่นักเรียนสามารถศึกษาหาข้อมูลจากประโยคที่ติดอยู่ตามต้นไม้ต่างๆ กิจกรรมเรื่องเล่าเช้านี้ ในทุกเช้าเวลา 7:30 น.นักเรียนจะได้รับฟังข่าวสารต่างๆ สาระความรู้ จากนักข่าวรุ่นเยาว์ กิจกรรมหนังสือเล่มเล็ก นักเรียนจะได้ค้นคว้าหาข้อมูลจากแหล่งเรียนรู้ต่างๆ รวบรวมเป็นเรื่องราว และเขียนบรรยายพร้อมวาดรูปประกอบ กิจกรรมตัวหนังสือเดินได้ แหล่งเรียนรู้นอกห้องเรียน นักเรียนสามารถฝึกอ่านและศึกษาความหมายของคำต่างๆ กิจกรรมภาษาไทยภาษาอังกฤษวันละคำ นักเรียนจะได้ฝึกการอ่านคำและความหมายของคำภาษาไทยและภาษาอังกฤษ กิจกรรมเล่านิทานให้น้องฟัง นักเรียนอ่านและเล่านิทานให้น้องฟัง เป็นการส่งเสริมการเป็นผู้นำและการแสดงออกของนักเรียน กิจกรรมหนังสืออิเล็กทรอนิกส์ หรืออีบุ๊ก ฝึกทักษะการใช้โปรแกรมคอมพิวเตอร์ในการจัดทำหนังสืออิเล็กทรอนิกส์ สร้างความน่าสนใจในการอ่าน เพิ่มสีสันภาพและเสียง
กิจกรรมการประกวดนักเรียนรักการอ่าน คัดเลือกนักเรียนจากการเข้าร่วมกิจกรรมต่างๆ ตามโครงการส่งเสริมนิสัยรักการอ่าน เป็นการชื่นชมและให้ขวัญกำลังใจกับนักเรียน กิจกรรมแหล่งเรียนรู้หนูหาได้ โรงเรียนจัดแหล่งเรียนรู้ภายในโรงเรียน เพื่อส่งเสริมการแสวงหาความรู้ด้วยตนเอง ได้แก่ ห้องสมุด ต้นไม้พูดได้ ตัวหนังสือเดินได้
ห้องสมุดโรงเรียนบ้านวังศรีสด เป็นแหล่งเรียนรู้ที่นักเรียนสามารถค้นคว้าหาความรู้ต่างๆ มากมาย ได้แก่ หนังสือ ประเภทส่งเสริมการเรียนรู้ตามสาระการเรียนรู้ต่างๆ หนังสือนิทาน หนังสือนิตยสาร หนังสือพิมพ์ และการสืบค้นข้อมูลทางอินเทอร์เน็ต มุมหนังสือ ภายในห้องเรียนมีการจัดมุมหนังสือ เพื่อเป็นการส่งเสริมให้นักเรียนใช้เวลาว่างในการอ่านหนังสือ มีหนังสือหลายๆ ประเภทให้เลือกอ่าน
โรงเรียนบ้านวังศรีสดได้จัดกิจกรรมตามโครงการส่งเสริมนิสัยรักการอ่านอย่างต่อเนื่อง และจะพัฒนาให้ดีขึ้นต่อไป ดังพระราชนิพนธ์ของสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ความว่า หนังสือนี้มีมากมายหลายชนิด นำดวงจิตเริงรื่นชื่นสดใส ให้ความรู้สำเริงบันเทิงใจ ฉันจึงใฝ่ใจสมานอ่านทุกวัน มีวิชาหลายอย่างต่างจำพวก ล้วนสะดวกค้นได้ให้สุขสันต์ วิชาการสรรมาสารพัน ชั่วชีวันฉันอ่านได้ไม่เบื่อเลย